ทายนิสัยจากสีที่ชอบ สวัสดีค่ะ นราวดีมีเรื่องเล่านะคะ คลิปนี้เราจะมาทายนิสัยจากสีที่ชอบสำหรับคนที่ชอบสีเขียวนั่นเองนะคะ สีเขียวนั้นเป็นสัญลักษณ์ของความสมบูรณ์ เป็นสัญลักษณ์ของความสมดุล ความสามัคคี แล้วก็เป็นสีของการเจริญเติบโตแล้วก็งอกงามนะคะ ถ้าหากว่าตัวท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเนี่ยเป็นคนที่ชอบสีเขียว คนที่ชอบสีเขียวบุคลิกที่โดดเด่น เขาบอกเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะติดดิน เป็นคนที่รักธรรมชาติ เป็นคนที่มีอัธยาศัยดี แล้วก็เป็นคนที่อบอุ่น มองข้างนอกแล้วรู้สึก น่ารักจังเลย ดูดีจังเลย มองแล้วแบบร่มเย็น ทำให้เรารู้สึกสบายใจมากๆ สำหรับคนที่ชอบสีเขียวนะคะ บุคลิกอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือคนที่ชอบสีเขียวนั้น ไม่ว่าคุณจะเจอสถานการณ์คับขันแค่ไหน คุณเป็นคนที่สามารถเอาตัวรอดได้ดีอยู่เสมอ เป็นคนที่อยู่เป็น เป็นคนที่ปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมรอบตัว ไม่ว่าคุณจะเจอคนนิสัยไม่ดี เจอคนที่ร้ายมา เจอคนที่ดีมา หรือจะรูปแบบไหนก็ตาม คุณเป็นคนที่มั่นคงในอารมณ์ของตัวเองเสมอนะคะ ก็คือเป็นคนที่ควบคุมสติ ควบคุมจิตใจตัวเองได้ดีมากๆ เป็นคนที่ไม่โกรธตอบใครง่ายๆ สำหรับคนที่ชื่นชอบสีเขียวเป็นพิเศษ คือบุคลิกโดดเด่นนะคะ ถ้าหากคนที่ชอบสีเขียวนั้นอยู่ในแวดวงสังคม อยู่ในสังคมสิ่งแวดล้อมต่างๆ เขาเป็นคนที่วางตัวได้ดีมากๆ อย่างที่บอกนะคะ เป็นคนที่กลมกลืนกับสิ่งแวดล้อมได้ดีมาก คนที่ชอบสีเขียว ชื่นชอบสีเขียว เป็นคนที่รู้ว่าอะไรควรทำ อะไรไม่ควรทำ อะไรควรพูด อะไรไม่ควรพูด คนที่ชอบสีเขียวนะคะ เป็นคนที่มีศีลธรรมดีมากๆ เป็นคนจิตใจดี เป็นคนที่ซื่อสัตย์นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคนที่ชอบสีเขียวอย่างที่บอกเป็นคนหลงไหลกับธรรมชาติมากๆ แล้วก็บุคลิกที่แอบแฝงอย่างหนึ่งคือเป็นคนที่ค่อนข้างที่บางอารมณ์ อยากอยู่เงียบๆ ก็คืออยู่เงียบจริงๆ จะไม่วุ่นวายกับใครเลยสังเกตไหมคะ ถ้าเงียบก็คือเงียบสงบไปเลย จะไม่มีแบบคนอื่นเข้ามาลายล้อมมากๆ คนที่ชอบสีเขียวเป็นคนที่ชอบสันโดษอย่างแท้จริง ถึงแม้นะคะ คนที่ชอบสีเขียวจะอยู่ในสังคมที่เอะอะมาเทิง หรือสังคมที่วุ่นวายเขาสามารถปรับตัวได้ แต่ลึกๆนั่นเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ชอบอะไรที่สงบเงียบเรียบง่าย นี่คือบุคลิกโดดเด่นสำหรับคนที่ชอบสีเขียวนั่นเองนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ถูกใจบ้างไหม แต่อย่าลืมนะคะ ยังมีสีอื่น ยังมีคลิปอื่นให้ติดตามอีก อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ